สวัสดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศพ่อตู้แม่ตู้เด้อเมื่อวานก็เต็มๆเนาะ บอกแล้วผลบารมีทำบุญนี่แหละที่สูงผลให้ท่านสมาชิกมีโชคมีลาภ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับของมองไม่เห็นนี่ครับนะ อธิษฐานก็ได้ตังสมบัติถึงไม่ได้ตัวนี้จริงแต่หวยแค่3ชุดท่านไม่ถูกก็ <coughs> ถือว่าท่านไม่มีโชคนะครับนะ เต็มๆเลยชุดนี้นะครับแต่เข้าโต๊ดไปผลออก842หวยลาวเริ่มเมื่อวานข้างล่าง98นะครับนี่บน นี่ล่างนะครับเมื่อวานนะ ฟัน2ตัวเดียวก็บอกแล้ว2กับ8มี2ตัวนะก็เข้าตามนัดเข้ามาก็เต็มเลยนี่แหละ แต่วงให้ตัวเน้นอันนี้ตัวรอง2ชุดนี้ก็เข้าตัวรองไปหวย3ชุดนี้ ให้3ชุดนี้ไม่ถูกก็ถือว่าท่านไม่มีโชคนะครับนะคนมีโชคก็จะเฮกันเลยยกช่องแล้วเมื่อวานเนี่ยนะครับนะได้เฮกันขอบคุณให้ท่านสมุกปากกามาเพราะว่าอาจารย์นี่ไม่ได้ตั้งช่องนะครับไม่ได้ทำ รายได้เปิดช่องรายได้นะครับอาจารย์ ไม่เก่งทางด้านนี้นะครับนะลูกหลานเขาก็ไม่ว่างบ้านให้ทำก็ไม่ช่างมันเถอะนะ ถ้าทำก็ได้หลายตังค์นะ ได้เงินหลายไม่ใช่หลายหมื่นละเป็นหลายแสนเลยล่ะท่านจะมีเสียดายนะครับไม่เราไม่ได้กับเขาสักบาทเลยมีท่านจะไปยิกที่อุดหนุนค่าสมุดปากกาบางงวดก็ได้ถ้าหวยเข้าก็พอได้หน่อยถ้าไม่เข้าก็ เอาคักทุนเก่าไปกินเนี่ย <laughs> นะครับมันเราไม่ได้อะไรเลยนอกจากท่านจะเมตแต่ท่านจะไม่ชิกที่เมตตาให้สมุดปากกามาขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับนะให้ค่าสมุดปากกาหรือใครจะร่วมทำบุญกับอาจารย์อยู่เรื่อยๆก็เปิดปัจจัยจากท่านแหละเราไม่เคยเรียกร้องแล้วแต่จะให้นะครับนะถ้ามีโชคมีลาภถ้าไม่มีโชคมีลาภก็ ถ้าใครมีโชคมีลาภก็หมั่นทำบุญกับอาจารย์นะครับนะ บางท่านก็ขอบัญชีหน่อยอาจารย์นี่บัญชีทำบุญนะอันนี้เอาไว้ทำบุญโดยตรงให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับนี่ที่เลขบัญชีนี้ก็นี่ก็ที่บวชหลานก็ให้บัญชีนี้อันนี้มันจะไม่ปนจะไม่มั่วกันนะครับบัญชีทำบุญไว้ทำบุญก็คือทำบุญเลยนะครับนะถั่วดูสวนให้ท่านสมาชิกที่ท่านทำหานี่ที่บัญชี วันนี้ก็ พระเวทเมื่อวานก็แห่ พระเวทบุญพระเวทบ้านนอกเขาเรียกพอตู้ไม่ตู้บุญพระเวทก็คงสิหูดีแล้วนะครับนะคงสิหูดีมื้อนี้ก็มีอีกนะครับมีพระเพื่อนมั่น มาเทศให้ฟังนะครับเรื่อง พระดังๆพระดังๆนะครับที่มาเทศนาให้ฟังวันนี้ครับนะบุญพระเวทก็อาจารย์ก็จัดลงทานวันนี้ครับลงทานนะทำเป็นขนมจีนใหญ่เลยละหม้อเลี้ยงคนทั้งหมดที่มาให้เป็นลงทานนะครับที่มาร่วมทำบุญก็ ใครจะร่วมทำบุญแล้วแต่นะเราไม่บังคับนะครับใครมีโชคหวยลาวเมื่อวานก็แล้วแต่ จิตใจศรัทธานะครับนะนี่เมื่อวานเต็มๆเลยนะผลบารมีนี่แหละไม่เชื่ออย่าลบหลู่เห็นไหมอธิษฐานก็เข้าจริงด้วยขอให้3ตัวแตกถึงไม่ได้ตรงก็ได้โตดนะครับนะเมื่อวานเต็มๆเลยนะครับฟัน2ใครชอบรูด2ป่าตรงนี้ก็ฟันอีกแล้วบอกว่า3ชุดนี้แต่เน้นชุดนี้ชุดนี้ตัวรองตัวรอง ดันเข้าตัวรองนะตัวเราในตัววิ่งได้3ตัวแตกก็แล้วกันแต่2ตัวไม่แตกเป็น2 5 5 2มันเป็น2ออก4 2ใช่ไหมออก4 2ตัวนี้นะครับเอาไม่เสียเวลาตามสัญญานะครับอาจารย์วันนี้ จะมาแบ่งปันหลัก10 4ตัวมา1ตัวนะครับนะเดี๋ยวจากกลุ่มนี้แล้วอีก นี่จะมาเรียงให้ดู3สูตรนะครับว่ามันจะประทบกับสูตรไหนสูตรแรกก็แจกไปแล้วมัน3 4 5 6ใช่ไหมครับนะอันนั้นก็4ตัวอันนี้ก็4ตัวอีกนะครับเดี๋ยวจะแจกสูตรให้ท่านสมาชิกที่อุดหนุนทางช่องเอนี่ให้สมุดปากกามานะครับ อาจารย์ทำเรื่องไม่ทำไม่เป็นนะครับนะทำไม่เป็นที่มันต้องหลายขั้นตอนแล้วท่านสมาชิกนะค่าโฆษณายอดวิวอาจารย์ก็ไม่ใช่น้อยนะครับยอดวิวก็10 กว่าล้านแล้วครับนะผู้ติดตามก็เป็นแสนนะครับก็ไม่ใช่น้อยนะครับนะแต่เป็นเงินก็ไม่ใช่น้อยอาจารย์ ทำไม่เป็น <laughs> ทำไม่เป็นทำก็เป็นก็ปล่อยนี่แหละนี่ก็ทำให้ท่านสมาชิกดูฟรีๆเนี่ยท่านมีโชคมีลาภเดี๋ยวก็ท่าน ให้มาเองนะครับนะขอให้3ตัวแตกอีกงวดนี้นะครับนะ รัฐบาล คงจะแตกอีกนะครับหวยลาวแตกแล้ว3ตัว วันนี้ เตรียมสมุดปากกาไว้ด้วยท่านจะพิกนะเดี๋ยวจะให้หลัก10 4ตัวมา1ตัว ตั้งแต่116มาแล้วครับงวดนี้มา1นะครับหลัก10บนนะ10บนนะครับ10บนนะเข้าใจด้วย10บนนะครับนะอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับมาแบ่งปันนะชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านไม่ต้องลาม่าให้เสียเวลาหรอกพูดดีทำดีสิ่งดีๆท่านก็เข้าตัวท่านพูดสิ่งไม่ดีมันก็เข้าตัวท่านนะครับนะใครพูดดีทำดีมันก็เข้าตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองไปก้าวหน้านะครับ3694งวดนี้ออก90มา9หลัก10 4ตัวมา1ตัวนะครับเดี๋ยวแจกศูนย์ให้ไปเลยนะครับนะไม่ต้อง นะครับงวดนี้ออก93มา9หลัก10นะครับมา9หลัก10หวยกำลังเข้าแล้วพักนี้สายด่วนก็เต็มๆงวดแล้วมา94 094เม็ดเดียวเสียดายนะไม่เข้าไม่แตก3ตัว สายด่วนให้แต่ทางไลน์นะครับแต่วันนี้ถ้ามาไวจะลงให้หน่อยเป็นขวัญตาที่ท่านเมตตาที่ร่วมทำบุญมาถ้าสายด่วนได้มาชุดเดียวนะครับสายด่วนไม่มีหลายชุดนะครับชุดเดียว3ตัวนะแต่2ตัวรู้บางทีก็ได้2ตัว2ชุด3ชุดแต่3ตัวจะเป็นชุดเดียวนะครับนะ งวดนี้04 0สายด่วนอาจจะลงให้นะครับแต่ช้าหน่อยนะช้าหน่อยนะครับวันเช้าวันออกนะครับ วันนี้03มา0นะครับมา0นะครับ36มา36มา3หลัก10เอาหลัก10ก่อนครับนะ41มา4หลัก10นะครับนะ41มา4หลัก10งวดนี้ออก67มี6หลัก10นะครับ งวดนี้ออก06มี0หลัก10นะครับนะ หลักหน่วยก็ให้ไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะมาเรียงให้อีกทีมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ62มา6หลัก10นะครับ65มา6หลัก10นะครับ62ก็มา6หลัก10นะครับ44มา4หลัก10นะครับ21ก็มา2หลัก10นะครับ43ก็มา4หลัก10นะครับ63ก็มา6หลัก10นะครับนะ มางวดนี้09ก็มา0หลัก10 79ก็มา7หลัก10 00ก็มา0หลัก10 77ก็มา7หลัก10งวดที่แล้ว94มา9หลัก10งวดนี้7038หลัก10ท่านชอบตัวไหนเอ่ยนะครับประทบออกมาที่ให้ไปมันจะเป็น3ตัวเดียวนะใช่ไหมที่ให้ไปก่อนหน้าคือ3 4 5 6ใช่ไหม3 4 5 6สูตรนั้น3 4 5 6นะ จำไม่ผิดนะท่านจะมีที่อาจารย์ให้ไปแล้ว3 4 5 6นะครับ หลัก10เพื่อแม่นขั้นเทพอ่ะ ให้ไปแล้ว3 4 5 6นะครับ3 4 5 6นะครับ3 4 5 6นะถ้ามาชนสูตรนี้มันจะได้3ตัวเดียวมันจะมาไหม3เนี่ยนะครับนะ ถ้า3มาหลัก10นะครับหวยจะเป็นชุดเดียวคอยดูว่าจริงไหมนะครับนะถ้า3หลัก10ให้ไปยิงเลขคู่ หวยจะเป็นคู่ขี้งวดนี้ท่านจะไปยิงหวยจะเป็นคู่ขี้งวดนี้นะ เพราะหวยจะเป็นคู่ขี้ถ้า3มาให้ไปยิงเลขคู่นะท่านจะไปยิง30 32 34 36 38นะถ้า3มานะครับ3 4 5 6ที่อาจารย์ให้ไปก่อนนะเดี๋ยวหาสูตรก่อนนะครับให้ไปแล้วบางท่านไม่รู้แต่อาจารย์ให้ไปแล้วนะ หลัก10หลัก10นะครับ อันนี้ก็ให้ไปแล้วสูตรนี้ ที่ว่ามา2ตัวคู่เงินตลอดก็มี3เห็นไหมครับมี3อันนี้จะมา2ตัวนะครับอันนี้จะมา2ตัวนะครับไอ้สูตรนี้จะมา2ตัว งวดที่แล้วมา3ตัวเลยนี่งวดเราออก894เนี่ยมีหมดเลยงวดนี้ก็77ก็อยู่ในนี้เข้าทุกงวดนะก็ตั้งแต่03มายังไม่ผิดสักงวดนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดสักงวดนะอันนี้ก็ให้ไปแล้วนะครับสูตรนี้มีสูตรนี้ละเข้าตาอยู่นะครับ สูตรนี้ไม่มี9ไง อาจารย์นึกว่าเอ๊ะหลักหน่วยมันจะผิดหลักหน่วยจะผิดแล้วงวดนี้ที่ว่ากระโดดกระเด็น9ตัวเดียวแต่สูตรไอ้ที่มา2ตัวมันไม่มี9มันขัดแล้วเห็นไหมมันขัดกันเลยนะครับ หลัก10บางท่านยังไม่ได้นะครับรู้อาจารย์ไว้ไหนนะครับเดี๋ยวดูก่อน นะ เดี๋ยวเจอแล้วให้มาใหม่นะครับนะเอาตัวนี้ไปก่อนดีกว่านะครับแต่ประทบแล้วมันได้ตัวเดียวนี่แหละประทบได้ตัวเดียวนะครับอ้าวตระกูลสูตรเป็นของให้ ตามสัญญาที่ท่านร่วมทำมาอาจารย์ก็พยายามหาสูตรมาให้นะครับ เพราะว่า ถูกก็ดีไม่ถูกก็ขออภัยด้วยก็การคาดคะเนล่วงหน้านะครับก่อนอื่นนะครับก็เช่นเคยนะ คำเตือนตามบังคับของตามช่องเขานะครับตามช่องเขาถึงเราไม่ได้เงินจากทางนี้ก็ตามกฎตามช่องอย่างนั้นเขาก็ตัดเลยครับถ้า ไม่มีคำเตือนนะครับเพราะอันนี้ก็ตามกฎเขานะครับนะนี่อ่านให้เข้าใจด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางนะครับไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นนะครับเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองนะครับ ไว้ซื้อ N3 ก็2ตัว3ตัวก็มีเนี่ยไม่ต้องเป็นไรโต๊ดก็ได้นะครับโต๊ดก็ได้นะครับนะ โต๊ดก็ได้นะครับ N3 ถูกกฎหมายนะครับซื้อที่ของถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับนะเท่านั้นเท่านั้นนะครับ ไม่เสียเวลาแจกสูตรไปเลยนะครับเตรียมปากกาไว้อ้าวนี่ครับ ทำยังไงคิดยังไงอย่าลืมตัวนี้ด้วยนะท่านสมาชิกนะ นี่ อย่าลืมบวก7คงที่นะครับอันนี้คูณเลยนะ บางท่านอาจจะงงอันนี้ไง3 1เป็น3มาใส่นี้เลยนะครับนะ9 9 9 3เท่าไหร่9 3 27ก็เป็นใส่นี่เห็นไหมฮะ4ครั้งเดียวก็มาใส่นี่เลย2 5เป็น0นี่เป็น10ก็มาใส่นี่เลยนะครับ9 2เป็น18ก็เอา8มาใส่นี่นะเข้าใจนะแล้วก็8ตัวนี้มาใส่นี้อย่าลืมบวก7คงที่นะครับนะรวมดูให้ดูได้นี่7กับ3เป็น10บวกไม่โทษนะครับ7กับ3ได้0 0มาใส่นี้ได้4 4บวก0ได้4 4วันนี้ได้2 2วันนี้ได้0 0บวก7ก็ได้7พอได้7ปุ๊บเห็นไหมครับ ถ้าได้7ปุ๊บให้บวก3บวก3เห็นไหมครับ7บวก3บวกไม่โทษนะ7บวก3ก็ได้10เอา0 0บวก3ได้3พอได้3ปุ๊บให้บวก5อยากรู้3ก็คือตัวแทนมันนั่นแหละนะครับนะบวกไอ้ตัวสุดท้ายให้บวก5คงที่ตลอดนะครับเข้าใจตามนี้นะ พอได้7ปุ๊บให้บวก3บวก3 7บวก3ก็ได้0 0บวก3ได้3พอได้3ตัวสุดท้ายให้บวก5 3บวก5ก็ได้8นี่ ได้8กลายเป็นนี่หลัก10บน7038นะครับไอ้สูตรที่แจกไปก่อนหน้านั้นคือ3 4 5 6ชน3ตัวเดียวโคโลเลยนะครับ แค่2สูตรก็ได้ตัวเดียวแล้ว สูตรนี้ได้7036อีกสูตรที่แจกไปก่อนหน้านั้นคือ3 4 5 6มาทบออกมา3ตัวเดียว 3ตัวเดียวปักหลักสิบว่าจะมาไหม นะจะมาไหมนะครับ จะมาไหมตัวเดียวนะหลักสิบบน ฟันให้เลย3ตัวเดียว3ตัวนี้ให้ไปยิง เลขคู่นะครับ ถ้า3มาคือ30ไม่ต้อง3อย่างอื่นเลย32 34 36และ38 5ชุดเองนะครับนะ แค่5ชุดพอนะครับนะตรงๆนะครับถ้ากลัวก็กลับไว้นิดหน่อยนะครับ ถ้ากลัวก็กันไว้นิดหน่อยแต่มั่นใจตรงๆ3ชุดนี้4 5ชุดนี้1 2 3 4 5นี่วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านเลยนะแต่ละช็อตละช็อตไปนี่นะครับนะนี่ถ้า3มาแค่นี้ท่านจะไม่ต้องไปจับตัวอื่นเลยนะครับนะให้30 32 34 36 38 3ชุดนี้นะครับ3ชุดนี้นะครับนะให้เล่นเอ้ยโทษที5ชุดนี้5ชุดนี้นะครับนะนี่วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแล้วนะครับวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแล้วนะครับนะขอให้โชคดีไม่ใช่นี่อาจารย์ยังไม่ได้นอนเลยว่าจะอาบน้ำก็ไปจับปากกายาวเพราะว่าต้อง ตี 4นี่ก็ต้องไปวัดต่อนะครับ ไปอะไรเขาไปเวียนรอบโบสถ์บุญพระเวทแล้วก็ตื่นตี 4 ตี 5ก็ไปรวมตัวแล้วนะครับนะตี 4 ตี 5นะครับทำไปเตรียมเข้าของด้วยว่าอาจารย์จัดลงทานไงวันนี้ลงทานนะครับจัดลงทานนะครับก็ เตรียมขนมจีนด้วย หลายร้อยโลละท่านจะมีเพราะคนเยอะมากนะครับหลายร้อยโลทำเป็นน้ำยาขนมจีนวันนี้นะครับน้ำยาป่าปีนี้ นะครับอาจารย์ทำทุกปีแหละแต่อาจารย์อยู่กรุงเทพอาจจะส่งเงินมาช่วย อันนี้ก็ช่วยพระอาจารย์ไปก็ หลายพันเหมือนกันครับช่วยบุญท่านนะครับมาค่าจ่ายให้จ่ายในนั้นต้องจัดงานบุญพระเวทนี่ครับนะ บางท่านก็ไม่มีปัจจัยเนาะเราเอามีเราก็ช่วยแหละเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับนะตายไปก็ไม่เอาได้มีแต่ผลบุญเรา นำเราไปได้นะครับนะขอให้โชคดีมีชัยนะครับกดติดตามไว้นะครับนะเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะแบ่งปันให้ท่านจะไม่ชิกอีกนะครับนะเดี๋ยวเน้นๆหลักหน่วยไอ้5ตัวนี้มันจะเป็นตัวไหนกันแน่นี่หลักหน่วยไอ้เลขคู่หลักหน่วยเลขคู่เนี่ยแต่ละหลักสิบเป็นเลขคี่นะขอให้โชคดีมีชัยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองสวัสดีครับ